ปีนี้นะคาดว่าทุกคนนะคะจะยิ้มหวานกับสวนยางนะทุกคน เพราะว่าเรามองแล้วว่ายางกำลังกระเถิบราคาขึ้นนะคะ ทุกคน แต่ว่ายางของเราก็มีทั้งยางแก่แล้วก็ยางอ่อนเนาะปนๆกันไป แต่เราก็มาเน้นเรื่องไม้แหละทุกคนไม้เรากำลังงามวันนี้เข้าสวนเนาะ เข้าสวนมา มาดูสวนแหละ หลังจากใส่ปุ๋ยฝนตกเมื่อคืนเนี่ยค่ะ ทุกคนก็เลยนำเสนอสวน 30 ไร่เป็นยังไงนะนี่มาอัปเดตต้นทุเรียนต้นนี้นะทุกคน ทุเรียนเราต้นนี้กำลังงามเลย ทุกคนก็น่าจะจำได้อยู่นะว่าทุเรียนเราต้นนี้มันก็มีปัญหาตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ปีนี้มันรอดขึ้นมานะทุกคนมันรอดขึ้นมาแล้วก็มันกำลังสวยเนาะนี่อีกต้นหนึ่งค่ะ นะอีกต้นหนึ่งค่ะ คลิปนี้ก็นำเสนอเพื่อนๆว่า การทำสวนเกษตรผสมปนเปแรก ๆ เราก็ล้มลุกคลุกคลานนะแต่เมื่อเราทำมาสักพักสักระยะหนึ่งนะสิ่งที่ได้มาคือ ความภูมิใจแหละ ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะมีต้นทุเรียนและลงทุนกับการเรียนรู้ ซึ่งก็ได้รู้มาว่าทุเรียนมันต้องปลูกแบบนี้แบบนี้ ตอนนี้เริ่มจะเข้าใจและก็เรียนรู้ได้แล้วค่ะ ทุกคนพอจะเข้าใจพอที่จะเรียนรู้กับต้นไม้ได้แล้วนะทุกคน ทุเรียนเขาไม่ค่อยชอบน้ำแต่ต้อง ไม่ชอบน้ำเยอะแต่ต้องให้บ่อยๆอะไรแบบนี้ คือชอบแต่ไม่ต้องเยอะอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ สวยนะคะ ทุเรียนต้นนี้